สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือ English in Shape ภาษาอังกฤษยิ่งฝึกยิ่งแข็งแรงแล้วก็ยิ่งมั่นใจค่ะ
English in Shape.
อยากชวนทุกคนมากระชับภาษาอังกฤษให้เข้ารูปเข้าร่างยิ่งขึ้นค่ะ
So let's firm up your understanding of English.
That's right, let's get fit with
Coach Boo.
and Coach Pupe วันนี้นะคะอยากจะเอาเรื่องหนึ่งมาฝากเวลาเดินทางเนี่ยสำคัญมาก ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมานะคะ ต้องไปหาหมอแล้วต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องยากที่สุดเลย แล้วก็โรคที่มักจะได้เจอกันบ่อยๆ ก็คือโรคเกี่ยวกับอาหารการกินนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของโรคที่เกี่ยวกับอาหารทั้งหลาย จะพูดเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างไรบ้าง
Okay.
อันแรกเลยที่ค่อนข้างจะ common มากในคนไทยนะคะ ก็คือโรคกระเพาะกินอาหารไม่ตรงเวลาแบบนี้ใช้ภาษาอังกฤษว่าอะไรดีคะ
Gastritis.
Gastritis อีกอันนึงนะคะ ใกล้ๆกับกระเพาะเลยลงมาอีกนิดนึง ไส้ติ่งอักเสบค่ะ
Appendicitis.
นะคะ สังเกตว่า gastritis appendicitis มีการออกเสียงที่ค่อนข้างคล้ายกัน ลองมาดูอาการที่ common กว่านั้นอีกนิดนึงอย่างเช่น อาหารเป็นพิษ
Food poisoning.
Food poisoning นะคะ หรือ common กว่านั้นอีกก็อาจจะเป็นเช่นท้องอืด
Bloated.
Bloated หรือ bloating ถ้าใช้เป็นประโยคจะพูดว่าไง
I am bloated.
หรือ I have bloating เป็นต้นนะคะ
หรือ Yeah.
ถ้าเกิดว่าเป็นท้องผูก
ท้องผูก constipation.
หรือถ้าพูดเป็นประโยคอาจจะบอกว่า I am constipated หรือ I have constipation นะคะ อาหารไม่ย่อยล่ะโค้ชบู
Indigestion.
Indigestion แล้วสุดท้ายอันนี้เกิดขึ้นบ่อยมากท้องเสียท้องร่วง
Diarrhea.
Diarrhea D I A R R H H E A diarrhea นะคะคำนี้สะกดยากออกเสียงยากนิดหน่อย
สะกดยากหน่อย
แต่ว่าได้ใช้บ่อยมากเลยค่ะ วันนี้ได้กระชับอาการทั้งหลายแล้วเนี่ยนะคะคราวหน้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็เอาไปใช้ให้แม่น ๆ ให้ถูกต้องด้วยค่ะ
So catch us next time and we'll firm up your understanding of English.
In English in Shape วันนี้เราสองคนคงต้องลาไปดูแลตัวเองก่อนนะคะ
English in Shape.
เจอกันคราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Oh, now that we talk about it, go, go, go.
Oh!